สวัสดีครับผมอยู่กับผมตุ๊ก พี ซี Gamer นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเกม CS GO เนี่ยนะครับ ก็เป็นเกมแนวยิงปืนเนาะ เป็นแบบ เอ่อ เป็นแนวยิงปืนแบบออฟไลน์นะ เล่นเล่นฟรีนะครับตัวนี้ อันดับแรกก็เข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้นะครับ ก็สเปคที่เหมาะกับการเล่นนะครับ สเปคก็ที่แนะนำ อ่า ไหนเอ่ย นี่ครับ เป็น นี่ครับ สเปคที่แนะนำนะ ให้เป็นตามนี้เลย ก็แรมต้องหนึ่งจิกครับ แล้วก็ มันตามจริงมัน อ่า ไฟล์เกมเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามจิกมั้ง ถ้าผมจะไม่ผิดนะ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ เราก็รอมันนะครับผม มันก็จะเด้งหน้าอื่นมาอีกนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็เนี่ยเป็นเกมแนวยิงปืนเนาะ โอเค เน็ตอาจจะช้าสักหน่อยนะครับ นี่เป็นเกมแบบแนวยิงปืนนะครับ แล้วก็ให้เรากดสีม่วงตรงนี้นะครับ เราก็รอตรงนี้นะครับ โอเค มันก็โผล่มาหน้าสิงโตแล้วนะครับ แล้วก็มาหน้า Windows นะครับ เอ่อ คืออันนี้มันให้ดาวน์โหลดแล้วเนี่ย ตัวไฟล์เกมอยู่ที่สามจิก คือผมดาวน์โหลดมาแล้วนะ ก็ผมก็เลยไม่ดาวน์โหลดอีก ผมใช้ เอ ดี เอ็ม ในการดาวน์โหลดนะครับ ก็จะได้ตัวนี้มานะครับ อ่า นี่ นี่ครับ ได้ตัวนี้มา โอ้โทษที นะครับ ได้เป็นไฟล์ WinRAR มานะครับ ให้เรากด กดนี่แล้วก็แยกไฟล์อันนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ นี่ครับ ที่เราแยกไฟล์มาก็กดเข้าไป แล้วก็กด install อันแรกไปเลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันอาจจะมีโฆษณาอะไรขึ้นมาก็กากบาทออกไปนะครับ เอ่อคือเล่นได้แน่นอนนะครับ เล่นได้แน่นอน ไม่ต้องกลัวว่าจะเล่นไม่ได้ ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าคอมผมกากเนาะ กด install ไปเลย เล่นได้แน่นอนนะครับ มันก็ เนี่ย จะได้ตัวเนี้ย แล้วก็ กดกดกด อ่ากดเข้าเล่นได้เลยนะครับ โอเค ผม ตุ๊ก พี ซี Gamer ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ